สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BenaReview นะคะ แม่ใช้ดีจึงบอกต่อนะคะ วันนี้แม่หนึ่งกับน้องบีน่านะคะ ก็อยู่ในงาน Big Bad Wolf นะคะ Book สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ เรียกว่ามหกรรมหนังสือเด็กหนังสือดีๆทั้งนั้นนะคะ ลดราคาพิเศษ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ วันนี้แม่หนึ่งก็เลยจะมาหาหนังสือดีๆให้กับน้องบีน่านะคะ แล้วก็จะเอาหนังสือดีๆเนี่ยมารีวิวให้กับแฟนเพจได้ดูกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่แบบดีใจมากก็คือ BenaReview นะคะได้มาเปิดด้วยนะคะในงานหนังสือนะคะ อยู่ที่บูธนายอิน เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าเนาะนี่มาเลย อันนี้ตัวนี้จำกันได้หรือเปล่าเอ่ยนะคะ จะเป็นตัวรีวิวนะคะ หนังสือเสียงเนาะปากกาเสียงที่แม่หนึ่งเคยรีวิวเอาไว้นะคะ เปิดที่เปิดในบูธด้วยนะคะ ที่บูธนายอินนั่นเอง มาปะคะ ใครคะหมาม่าใช่ไหมเฮ้ เออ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  ไหนคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูหนังสือกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หนึ่งก็อยู่ตรงหน้างานแล้วนะคะ นะเตรียมจะเข้างานนะก็มาจุดด้านหน้านะเขาก็จะมีเป็นบริเวณโซน Membership นะคะของ Big Bad Wolf นะคะในการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็รับส่วนลดนะคะของหนังสือราคาพิเศษด้วยนะคะอ่ะตรงนี้เป็นแบบโซนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้จะเรียกว่าโซน Membership นะคะด้านหน้า
อืม
คือถ้าลูกค้าท่านไหนอะค่ะที่เออสนใจสมัครเป็นสมาชิกก็คือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Register ได้เลย พอ Register เสร็จปุ๊บเนี่ยสิทธิ์ที่ลูกค้าจะได้คือลูกค้าจะได้ราคาเป็นราคา price สีเหลืองนะคะ เพียงแค่บอกเบอร์โทรศัพท์หรือเลขบัตรประชาชนกับแคชเชียร์นะคะ ลูกค้าก็จะได้ราคาสิทธิพิเศษค่ะ
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่หนึ่งพาไปตะลุยงานหนังสือนะคะ ไปเลยค่ะ ไม่น่าชอบไหม เอ๊ อย่างเล่มนี้ก็มีตัวเจาะแบบนี้นะคะ เด็กๆเปิดอ่านง่ายเนาะ นี่ รูปภาพก็น่ารักนะคะ มีรูปสัตว์ต่างๆ เอาละค่ะตอนนี้นะคะ แม่หนึ่งก็เดินเลือกหนังสือนะคะ เรียกว่าเยอะเลยนะคะ เต็มตะกร้าไปหมดเลย ทั้งหมดนี้นะคะที่ได้มานะก็จะเป็นหนังสือที่แม่ๆฝากหิ้วด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหนังสือเสียงมีอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ก็ เรียกว่าเต็มกระเป๋าเนาะตอนนี้คือไม่เท่าไหร่นะตอนวิ่งหานะ ไอตอนแบกกลับบ้านเนี่ยแหละหนักใจมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อแม่ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะว่ามีหนังสืออะไรน่าสนใจบ้างนะคะสำหรับงาน Big Bad Wolf นะคะ Book สองพันสิบแปด ปีนี้นะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มนะคะ แล้วก็ส่วนลดมากมายด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสืออาต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมี คำศัพท์นะคะ ก็จะแบ่งประเภทด้วยหนังสือ ในวัยต่างๆนะคะ จะมีแบบ ปกหนาปกบางนะคะคำศัพท์นะที่แบบว่าพื้นฐานตั้งแต่ alphabet นะ A B C หรือว่าคำศัพท์พื้นฐานง่ายๆต่างๆนะคะ แม่หนึ่งก็หยิบมาด้วยนะเผื่อให้น้องบีน่านะคะได้ได้เล่นกันด้วยเนาะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ BenaReview ลาไปก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้น้องบีน่าไม่ได้อยู่ลาด้วยแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะนางไปกินนมแล้วอยู่กับคุณยายนะคะ ตอนนี้แม่หนึ่งคนเดียวนะ เดินยิงยาวยันเย็นยันเย็นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม subscribe ช่อง BenaReview ด้วย วันนี้แม่หนึ่งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย